สวัสดีครับ อยู่กับผม รถไถซิ่งโบ๊ทเบาครับ นี่พามาชม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รุ่นคันบนครับ วันนี้มาไถผานสี่ครับ ดินเปียกๆครับเนี่ย ยุบๆเลยครับเนี่ย ดินนะครับเนี่ย ดินก็ชื้น ชื้นมากครับ นี่น่าจะไถหนึ่งไฮนะครับเนี่ย ความลึกก็อยู่ที่ สามสิบเซนนะครับ สามสิบ ไม่เกินสี่สิบเซนครับ น่าจะได้อยู่นะ เกือบเกือบ สามสิบครับ ประมาณสามสิบแล้วเนี่ย ผานพรวน เอ่อ ผานบุกเบิกนะครับ บุกเบิกสี่จานครับ ความลึกก็ ของใบก็ประมาณ ประมาณ เกือบเกือบ มิดใบผานครับ ถ้าเทียบขนาดใบผาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลึกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของใบผานครับ เจ็ดสิบแปดสิบ ครับ แต่ ส่วนมาก ตั้งให้ใบใบหน้าเข้านะครับ เพราะว่าที่ไถมันจะได้เสมอกันครับ นี่ครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความลึกของ ใบผานครับ วันนี้เนี่ยไถ ตัดร่องนะครับ ร่องเป็น แนวขวางนี้นะครับ เนื้อไถตัดร่องครับ เนื้อที่สองไร่นะครับ เรื่อยๆครับเราไม่ต้องรีบ ฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องใหม่ครับช่องใหม่ คลิปก็มีลงเรื่อยๆครับ แต่อาจจะไม่ได้ลงบ่อยก็ขออภัยนะครับ บางทีก็ไม่ว่างไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยครับ นี่รถเสี่ยหมูนะครับหมูน้อยมันทุกเม็ด ถ้าไม่มีหญ้าก็อาจจะวางได้ยึกลึกลึกกว่านี้ครับ อันนี้มีมีหญ้าครับเลย ถ้าวางลึกไปหญ้ามันติดโครงผานนะครับ ทำให้ หญ้าไม่สามารถผ่าน ช่องผานไปได้ มันก็เลยทำให้ติดครับ แล้วก็ต้องพอติดก็ต้องยกผานนะครับ คานบนนี่รู้สึกมันจะหนักกว่าคานล่างนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็เดาๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ